โอ้ยังสนเซนสันเซนกันอยู่พี่น้องเอ้ยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อบ่าวขอดบ่นี่กินแล้วกระปุ่นน่ะ
ยังเนาะพี่น้องยังให้กินซ้ำ
ฮะ ท่านน่ะกิน
ยัง
คือบ่ไปหากิน
ยังใครอยาก
ยังท่านน่ะอยาก <laughs> บ่ได้ของเฮียนแต่มื้อนี้นะ
วันได้ข่าวยุทธวันศาสตร์เนาะวันที่สอง
เออเออกูลืมที่สองธันวามื้ออื่นเข้าบ่
เมื่อในข่าวไว้
อืม <coughs> แซ่บพี่น้องเอ้ยปาดสวดจานแม่
กินอิ่มกินเต็ม
แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บทงยางลงมาแล้วเด้อหันข้าเจ้ากำลังห่อให้ฮะหมู่หลายคน <laughs> กระปุ่นร้อยโลน้ำสองหมอได้กินแล้วกระปุ่นนะผู้ท่านั่งกินลงนี่บ่สิบ่แอะแยะซะบ่โอ้ยจะแม่นแซงคัก
กินแล้วแล้วจะหินพวกคนผู้ฐานานกิน
<laughs> ลงมากูตีนสี่ผ้าชินบ้าก็อยากหัวเด้ <laughs> ขึ้นสภาพ
นางกินตากระปุกผู้หินประทากิน
<laughs>
อ่านั่งเรียบร้อยแล้ว
จักจับ จับหนึ่งคือกินหน่อยแท้เด้อเขาเจ้ากำลังใส่ธงอยู่ไปเอามือให้เด็กหน่อย <coughs> โอ้พี่น้องเอ้ยยูทูบเบอร์เฮากับกำลังโยเงียโยเงียผู้แจกกะแจกเนาะพี่น้องเนาะ
ไปยังเอาเออไม่ต้องไปบอก
ลูกสวา
นมขนมได้จ้าเอานั่งเอายัง
ไปหนบเอาน้ำอีเลยสิหนบเอาบ่หนบเอาน้ำไหมหนบเอาน้ำไหมลูกไปไหมบ่เอาบ่บ่เอาอิ่มแล้วกระปุ่นนะฮะ
ส่งน้องถามทางน้องเมืองส่งถามประตูนี้
แซ่บอยู่บ่น้ำกระปุ่นนะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
ไปเห็ดหันคือแซ่บนี้เนาะไปเห็ดแซ่บขนาดเลย
บ่มี
กินแล้วแล้วหักจากซีโรด
อืมกินแล้วแหละ <laughs>
ก็มานั่งกินขนมบัดนี้
แค่แล้วก็ไปกินน้ำพุ่นเด้อน้ำทางพุ่นละ
เออเราสิไปล่ามใช้น้ำนะ
พุ่นละทางเจอำมาลาพุ่นละ
ไม่ได้ปลาขนมเฮ็ดแล้วก็มานั่งกินขนม นี่เป็นบอกกล้านะไปจับปลาลูกนะไปไปสิพาไป
ยังอิ่มอยู่เฮ้ย
ไปหนูปอเด้อ จานที่สองเลย
จานอ่ามาบ่ทันจานที่หนึ่งพี่น้องอีเสี่ยว
จังแล้ว
<coughs> แซ่บเฮ้ยบ่มีนะบ่ได้เข้ามาบ่หมอที่สองเพิ่นนี่นะอืมอืมพ่อกันอยู่หรอวะกับตอนมันนะเฮ้ย
ชมดู
โอ้ย
เจ๊เอาบ่ตู้เจ๊
เอาไม้กับตู้บ่
ไม่เนาะ
นี่ยังมาบ่ได้เบิดได้อพี่น้องคนนะมาบ่ได้เบิดได้อนี่เนาะ
ยังยังพวกที่มาเพชรก็ยังมาตำลัง
อืมสิทันอยู่บ่ละน้ำกระปุ่นก็สิเบิดละแทนอือเบิ่งปูฮีบจะ
ไปนะมึงดูไอ้ทำแหล่นะมึงเบิ่ง
เป็นหยังอะน่ะโอ้ยเอากระปุ่นไป
พาราดถั่วกับปุ้น
<laughs> เอากระปุ่นไปก็บ่ได้กินซ้ำบ่เบิดบ่สุน้ำน่ะเบิดเออเหลือหมื่น
นั่นเฮ็ด
เหลือสิบโลน้ำน่ะเบิดบ่เออน้ำยังหลายอยู่พอดีกันอยู่ดอก
ใครมืออืมมาส่ง
ให้ไผเอออืมบ่าวขอสิไปกินสิไปกินกับบ่าวดาวบ่ฮะ
กินเองหรือผมกินเองกินเองกินเองไปกินพูดเฮากินเอง
เออ <laughs> หนาวสวย <laughs> วัยรุ่นเลยมันพูดยากจริงๆนะสูเนี่ย อันบ่วงบ่เห็นมันผู้สาวน่ะเนอะ
เห็นไว้ขนาด
อืม
อะไรใส่ให้หมด
น้ำมันร้านทรายมากก่อนอ่ะสดสดสด
เรื่องพี่น้องที่สด
อืมเบิ่งได้สิสดกระปุ่นว่าซั่น
แซ่บ
ร้านทรายซิมดูซิมือบ่มีหักบ่มีน่ะบ่ได้เข้ามาบ่วงน้ำข้าวผู้ดาวผู้
แซ่บไปยิ้ม
หัวโต๊ะผู้อืมแซ่บแซ่บแซ่บอ่ะสดสดสดโอ้ยสู้ก็เอิ้นผู้สาวกินน้ำแหน่สู้ก็ได้ นี่แหละน้ำกูนี่ผู้สาวในกล่องนี่ เออ
มาเด้อ
เออผู้สาวมาเด้อผู้เฒ่าบ่ผู้เฒ่าบ่เอิ้นว่าซะ
ผู้เฒ่าโอ้ยผู้เฒ่าผมเป็นยังดอกมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อืมยกจานแล้วนะยกสดแล้วนะ อืมยกสดโลดคำใหญ่ๆโตๆโลด
ขอบคุณก็อร่อยมากเลย
เออแซ่บบ่น้ำลายเหี่ย อืมอ่ะงัดงัดงัดไม่ต้องเขิน อืมเอาผักเข้าไปก่อน
ห่วย
บักโดบักโดเห่ายังลูก คนลวงลายก็สิเห่า โดโด มายาคู
โอ้มากินกับกะปินะครับเนาะ
กะปิบ่มีแล้ว
กะปิมันคือติ๊บ
อืม เต็มเต็มคำ อืมบ่าวขอดมีผู้สาวทักมาจองแล้วบ่โตน่ะ
ยังยัง
ยังบ่ คือว่าเห็นบ่าวบอยเอาเพจอันโตลงล่ะ ยังบ่มีไผทักไปบ่หรือแม่นบ่ได้รับเอาเขาบ่
คนเราก็ได้อยากกินคุยแน่ดอก
รับบ่ อืม ขี้คุยญ้อนหยังญ้อนอายตั้งแต่จักหน่อยเขาสิว่าบ่าวขอดบ่าวดาวน่ะขี้คุยแท้ๆตั้งแต่พากันอาย <coughs>
คนขี้อาย
อืม คนขี้อาย
จักโลเจ๊
ร้อยโล น้ำสองหม้อเหลือ
กระทาละที่บ่เนี่ย
แม่น
นั่นอยู่สี่
หมดหมดไปละหกเหลือสี่แต่น้ำมันน่ะหมดแล้ว มันแท้ต้องเฮ็ดสองหม้อ สองหม้อใหญ่ อันนี้สองหม้อน้อย
อืมแซ่บลงไปนั้นนี่
บรรยากาศก็ร่มๆบ่มีแดดพี่น้องเอ้ยครึ้มๆบ่อิ่มไปเบิ้นอีก เอางัดงัดงัดเบิ่งดูน่ะ สิงดาวน่ะหมดแล้วดำมันยังง่อยๆอยู่
ยันแค่นะนะ
ยันแค้นหมอดาวตีหลังให้โลดบ่ต้องย้าน <coughs>
อืมน้ำสองหมอนะ
อืมสองหม้อหยังวะกระปุ่นร้อยโลน่ะมันบ่พอ เครื่องเสียงมาให้เจ้อำมาลาร้องบ่คือบ่ทันเห็นเปิดบ่
อืม
อืมไปเอาอีกบ่
พอแล้ว
พอแล้ว
ตอนเปิดงานน่ะก็จัดไปแล้ว
เออ
จัดตามครับ
กูก็จัดถ่ายคลิปไปแล้วห่อกันมาแต่บ้านโนนสูงมาถ่ายคลิปกินนั่นกับเจ๊ดำเอ้ยกับเฒ่าแม่กับนั่นสาวบ้านสนีป่า ไปป้าบ่าวขอเด้อพี่น้องเอ้ย ถามมันดู
ขายดีสิได้กินซีนผู้บ่าผู้บ่าวสิมาหมั่นเพิ่นแล
จริงค่ะ
เดือนใด
เดือนใดเฮ้ย
ไม่รู้ ไม่รู้
ห่วยเว้าดีๆได้มากอกอาจิกได้
ไม่จะไม่หูเนาะ
ห่วย
ตามป้ามาพูดแล้ว
สองสาวบรรณาจารย์นั่นแหละพี่น้อง
คนบางคน
อีสองสาวนั่นแหละใส่เอือบมึงน่ะ
น่ะยืนอยู่นั่นน่ะ
เออ พี่ พี่เอื้อยมันอยู่ทางพี่พี่น้องเลย
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องชาวเอื้อยชาวน้องไผงามกว่ากัน
สวัสดีพี่น้องสวัสดีค่ะ
อันนี้อีอันนี้อีเอื้อยนี่ ไออีน้อง มันได้ผัวแล้วนี่นะแม่นบ่เฮ้ย มึงได้ผัวแล้ว
ยังไง
ยังหักมีผู้บ่าวซื่อบ่
อืม
เพิ่นมีผู้บ่าวแล้ว
เออ โอ้
บ่าวจอมตัว
เอ้ย
คือบ่เคยหยอกล้านกันก็ได้
ผู้บ่าวจองโต ล่าสุดเหลือกล่องสุดท้ายพี่น้องเอ้ย
ไปบ่สู้นี่นะ แจกมาอีกแล้วจ้า
แจกแจกแจก
ยังบ่นี่
ล้มยากกว่าทัน
ผู้ลูกไปนะข้าเจ้าไป เอาอันเดียวเด้อ เทินนะเด็กน้อยว่าน่ะเด็กน้อย <laughs> ฮิว เฮาว่าสิดำรถเข็นลงมาอะวัน
โอ้ย
โอ้ย <laughs> เว้าหยอก
พอแล้วหนู
ลาไปแล้วแม่ไปเอานะลูก
ของแจกของแจกของแจกของกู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 อีห่านี่
ข้ามสู่โศก เป็นเด็กน้อย
ถ้ามาเอากระเดินด่า เอาอีเนานี่ใหญ่เลี้ยงกินนมอยู่
เอามาเอามาเอามาหุ่นเด้อเด้อมันก็จิ๊กจิ๊กหุ่นเด้อหุ่นเด้อมันก็ หุ่นเด้อหุ่นเด้อมาหอมในจังหวัด อืมเรียบร้อยโดนหอม
นี่เด้หลอดเงินนี่นะ
เมื่ออยู่เฮือนเฮาก็ได้ลูก
นี่
เมื่ออยู่เฮือนเฮา
ไปไปซื้อให้น้องไง
เก็บละบาดนี้พี่น้องเอ้ย
มากันเลย
อืม
ยังไงมีเฮ้ย
อืมสาธุ มันคันแขวกู
ได้ยัง
สบายดีพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ลงมากิน อย่างเดียวเฮาบ่ได้เฮ็ดอิหยังพี่น้อง เหน่ามึงเอ้ยลงมากินอย่างเดียว อันนี้คือบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ยน้ำเบิด
แจกง่ายพี่น้อง
โอ้ยดีตับโลด
มานี่ก็ ใส่ธงผู้ใดอยากได้ก็หยิบเอา
สบายดีพี่น้อง
เอาเมื่อให้แม่เด้อ
ฝากช่องสาวนางวามุงเด้อพี่น้อง
มันเป็นงานนะพี่น้องน้อง มันไก่
เพื่อเดี๋ยวนี้อ้ายมันคัก อิสนีป้ายไหมอันนี้นะ
อาซา
โอ้ยชมว่า
มาเด้อผู้ใดอยากได้นี่เด้อสิใส่ทงให้เลยเด้อ พี่น้องเอ้ย
หมดแล้วหมดเลย
บ่แล้วบ่เลยบ่มีเด้อจ้า
เอามาเมื่อแล้วมัน
เฮ้ยโต๊ะเข่งหนึ่งเด้อเฮ้ยใส่ถุงเบิดแล้ว อืม เบิดแล้วเบิดเลยน้องสลาวะ คันบ่มีโรงทานมาอีกเด้อเฮ้ยเนาะจังสิได้กินอีกเนาะ
แม่น ถ้ามีพี่น้องใจดีก็
แม่นพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย จุเฮาเป็นสะพานให้ได้
เอางึกหัว แม่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เชื่อแต่แม่น้องเทนบ่ได้เข้ามาพี่น้องเพิ่นอยู่นำเฒ่าแม่เพิ่น ถ้าแม่น้องเทนเข้ามาสิม่วนกว่านี้
เอาไปท่องกันก่อนเนาะ
ถ้ามีไผอยากทำโรงทานก็สุภาพเป็นสะพานบุญได้คือน้องสละว่าหั้นแหละพี่น้อง
การผู้ใดอยากเฮ็ดบุญหั้นนะแบบว่ามาให้ลงทาน
อืม
ก็ โอนโอนมาได้พี่น้อง
โอน <laughs> อิ๊ว
เออ
น้ำมาพี่
ตามมาแล้ว
เอา
เพิ่นว่าหยังก็เฮ้ย บ่เฮ้ย
แล้วก็ขายรถเจ้าไปซื้อโทรศัพท์
เจ๊จะว่าหยังก็เจ๊
ลงทุนก่อนบอกว่าจะขายงัวที่ดีกว่าเด้อ เออ
คันน้องชายนางบ่เฮ็ดน่ะนางสิเฮ็ดเอง
โดยพี่นางดีบ่จ้าโอ้ยนางก็บ่ได้แก่นางก็ตีกับต้นไม้แล้วก็เล่นเองจ้า
แม่มันยังเป็นบ้าอยู่ ซ่ามันเถอะ
อืม
บอกกับมัน
มานะเมื่อนะ
บ่แม่นบ่ได้บอกกับมันดอกจ้าเว้าอยู่ตกลงมึงสิถ่ายบ่ถ่าย แหม
นะ
ซ้ำนี่คำเดียว
แน่ อา
เฮ้อนะบ่ได้ได้บ่แม่นคำตอบได้นะ
อา อืม
บ่ได้แม่นคำตอบนะ
มันค้างใส่
อืม
<laughs> มันข้างใจ <laughs> สิเมื่อแล้วจะสิเมื่อบ้านเจ้าพุ
ฟังเบิ้งมันค้างใส่
เออไปเมื่อ
เมื่อ
ได้ยังได้เมื่อน่ะ
มีเอฟ ซี ที่มาเล่นน้ำจ้า
อืม เอฟ ซี สิมาเล่น
อยู่เฮียน
ที่ห้ามกล้องมาหากู เอฟ ซี หรือ เอฟ ซี หรือ F ผัว
เอฟ
โอ๊ยนักก็คิดอยู่ขอให้เป็นนั่นนั่นนะนะจ้าแต่มันสิเป็นบ่ล่ะ
ตกลงผู้ชายติเฮาเราว่าผู้หญิงได้ผู้ชายติเจ๊
โอ้ย
ผู้ชายอยู่ด้วย
กันเอฟ ซี สนี่นะนางสิ อืม
เถอะเถอะอะหิเมื่อซะนะมาแต่งโตสวยๆถา
อ่าไปหามันโหลดมันอยู่ในหน้าแล้ว
อืม <laughs> ลาแล้วพี่น้องค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่แม่งสุขุสุคนเด้อจ้ะเด้อ
จ้าครับ นางเมือกบริเมื่อจะโตนะจ้ามีน้ำเมื่อกินพ่อ
พูน
จะไปฝาก เอฟ ซี
พูน น้ำแข็งคือบ่เอาเจ๊ <laughs> น้ำแข็งบักละลายใด
ใช้นางแบกเมื่อนางก็หาเสือไอ้คุณ
<laughs>
ละลายแล้ว
มันหนักโคตรตัวเจ้าน่ะ
ผู้บ่ทันได้ขึ้นครับ
ลาเลยพี่น้องถ้าผิดพลาดได้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ถ้าบ่เฮ็ดบ่ถึงหูถึกตาก็คอมเมนต์ติชมมาได้เด้อจ้ะเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยสบายดี